ไปวิเคราะห์ก่อนการชกของนักมวยลาวแชมป์มวยลาวไฟคนที่สามก็คือทางด้านก้องโพธิ์ชัย ลาวล้านช้างนะจะได้ขึ้นชกกันทางด้านนักมวยชาวบราซิลนะก็คือดิโอนาต้าซอเลสพันนะเป็นนักมวยชาวบราซิลจากค่ายมวยไทยซึ่งแอดก็จะมาอัปเดตล่าสุดให้นะซึ่งล่าสุดก็มีข่าวลือว่าจะได้ชกกันในอาทิตย์หน้านะวันศุกร์อาทิตย์หน้ายี่สิบเอ็ดมีนาสองพันยี่สิบห้าในเวทีใหญ่วันลุมพินีก็ถือว่าการรอคอยใกล้สิ้นสุดกันแล้วเนาะนักมวยแชมป์มวยลาวไฟ สองพันยี่สิบสี่ จำนวน สาม คนจะได้ผลอย่างเป็นทางการในอาทิตย์หน้านะส่วนว่า สอง คนที่ผ่านมาก็ได้ผลไปแล้วนะก็คือจะเป็นทางด้านน้องเบียร์นะที่ว่าเป็นแชมป์มวยลาวไฟหุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมก็สามารถเอาชนะมาวินนักมวยเยอรมันจากค่ายมวยไทยไปในยกทำอิฐคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทไปครองที่ผ่านมาส่วนว่าน้องโอเนาะเป็นแชมป์มวยลาวไฟหุ่น หกสิบห้า กิโลกรัมก็เอาชนะน็อกทางด้านคุณเด่นนักมวยไทยยกที่สองในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะแต่ว่าน่าเสียดายน้องโอโบนัสบ่แตกนะอ่าหลายคนก็อาจจะฮู้นำกันไปเบิ่งคลิปอาจจะมีการแปะลิงก์มาให้เบิ่งนะซึ่งต่อไปนะจะเป็นคิวของทางด้านก้องโพธิ์ชัย ลาวล้านช้างนักมวยลาวแชมป์มวยลาวไฟคนที่สามในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาในหุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะจะได้ขึ้นชกกับทางด้านดิโอนาต้าซอเลสพันนักมวยชาวบราซิลเนาะที่ว่าไปอยู่ค่ายมวยไทยเนาะก็ถือว่าน่าลุ้นน่าจับตาดีสำหรับสองนักมวยนี่นะมีทีเด็ดต่างกันนะจะได้ชกกันในวันลุมพินีในอาทิตย์หน้ามื้อนี้เราจะไปวิเคราะห์ไปเบิ่งสิ่งที่น่าสนใจของทั้งสองนำกันจะไปเบิ่งทางด้านนักมวยลาวกันก่อนก็คือทางด้านก้องโพธิ์ชัยนะจุดเด่นอยู่ที่จะเป็นมวยครบเครื่องเนาะมีทั้งมัดแย็บหลอกล่อคู่แข่งนะศอกอันว่องไวเข่าเสียบขาดและก็เตะอันเป็นเอกลักษณ์ของนักเตะมวยซ้ายนะเพราะว่าก้องโพธิ์ชัยมันถอดแบบมาจากตะวันฉายนักมวยไทยนักมวยซุปเปอร์สตาร์ของไทยนะเพราะว่าเพิ่นก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วว่าก่อนหน้านี้เนาะแห่งบันดาลใจหรือว่าไอดอลของเพิ่นก็จะเป็นทางด้านตะวันฉายนักมวยซุปเปอร์สตาร์จากค่ายมวยดังของประเทศไทยนะ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะก็ถือว่าหลายคนรู้จักกันแน่นอนตะวันฉายนะซุปเปอร์สตาร์กันเลยในตอนนี้แชมป์โลกอีกเนาะที่ว่ามีลูกเตะที่มัดซ้ายเป็นเอกลักษณ์เนาะเตะหุ่นแฮงนะโดดเด่นดีๆนักมวยคนนี้นะนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่น่าติดตามของทางด้านก้องโพธิ์ชัยก็อยู่ที่การป้องกันดีเนาะเพราะที่ผ่านมาเพิ่นบ่ค่อยจะถึกนอกเนาะส่วนที่ว่าจะเสียจะเป็นการเสียคะแนนไปทางนั้นมันก็ได้แสดงให้เห็นถึงว่าการป้องกันนี่โดดเด่นซะเหลือเกินเนาะและก็เคยน็อกคู่แข่งได้หลายคนมาเนาะเป็นมวยที่ครบเครื่องเนาะส่วนว่าดิโอนาต้าเนาะจุดเด่นจะอยู่ที่ ความอึดความทนจอมลุยกันเลยเนาะเพราะว่าเป็นนักมวยที่ว่าจอมเตะขาเตะซาดออกหมัดเนาะเป็นจุดเด่นของเพิ่นเนาะเตะแล้วก็ออกหมัดหมัดที่หนักหน่วงอยู่ดีเนาะ หลายคนก็อาจจะเห็นการชกก่อนหน้านี้ของทางนั้นดิโอนาต้านักมวยจากประเทศบราซิลเนาะก็ถือว่าเน้นหมัดหนักเนาะลูกเตะอันรุนแรงและการหลบหลีกที่ว่าสั้นสลาดเนาะแต่เห็นแล้วความครบเครื่องน่าจะเป็นก้องโพไซหลายกว่านะแต่ว่าความอันตรายก็จะเป็น ดิโอนาต้าอยู่ที่หมัดเตะขาต่อยหมัดนะเป็นนักมวยที่ว่าถนัดถนัดขวานะส่วนว่าทางด้านก้องโพไซมวยซ้ายถ้าเบิ่งว่าจะเป็นออกซ้ายหรือออกขวานะเดี๋ยวไปเบิ่งต่อกันที่ประสบการณ์ในการชกและก็เทียบเบิ่งหุบห่างอายุอื่นๆนะครับไปเบิ่งนำกันเลยนะไปเริ่มต้นกันที่ ลงสูงกันก่อนเนาะเป็นก้องโพไซนะจะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรส่วนว่าทางด้านดิโอนาต้านะจะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรก้องโพไซจะสูงกว่าอยู่ที่ห้าเซนนะจะสูงกว่ายาวกว่าหน่อยนึงนะก็ถือว่าบ่ได้เปรียบหลายมาได้ก้องโพไซมันอายุยี่สิบปีเนาะส่วนว่าทางด้าน ดิโอนาต้าแม่นอายุยี่สิบห้าปีด้านค่ายมวยมันทางด้านก้องโพไซจะตีให้กับมวยลาวล้านช้างยิมเป็นค่ายมวยจากลาวเฮาเนาะส่วนว่าทางด้านดิโอนาต้า จะตีในค่ายมวยของซอเดชพันธ์นะเป็น ค่ายมวยจากประเทศไทยนะส่วนประสบการณ์ในวันลุมพินีนะก็ สูสีกันนะทางด้านก้องโพไซชกไปแล้วหนึ่งไฟนะเสียคะแนนไปนะ เสียให้กับยางดำจิตเมืองนนท์นะส่วนว่าทางด้านดิโอนาต้าชนะหนึ่งแล้วก็เสียหนึ่งไฟนะก็คือไฟทมิตมันเสียน็อกไปเนาะถึกน็อกถึกทางนั้นไม่สร้างคำยิงเจริญสร้างนะนักมวยจากไทยเอาชนะน็อกทางนั้นดิโอนาต้าไปเนาะในไฟทมิตเปิดตัวบ่ได้ดีบ่ได้เนาะส่วนไฟที่สองมันเปิดตัวได้สวยเนาะเอาชนะน็อกทางด้านมหาหินเนาะนักมวยจากไทยไปนะก็คือเอาชนะน็อกในยกที่สองก็ถือว่าในประสบการณ์วันลุมพินีมันดิโอนาต้าจะเป็นต่อเนาะจะได้ชกไปสองไฟชนะน็อกหนึ่งไฟนะไปเบิ่งสถิติการชกคร่าวๆของดิโอนาต้ากันก่อนเนาะส่วนว่ากองโพไซอาจจะลายยาวตอนท้ายก็ได้เนาะเป็นประวัติของเพิ่นเนาะส่วนว่าสถิติการชกของดิโอนาต้าเพิ่นชกมาแล้วหกสิบครั้งนะ นักมวยคนนี้มีเสียและชนะนะมวยถนัดของเพิ่นบู้เตะขาต่อยหมัดการต่อสู้ของเพิ่นที่เด็ดก็จะอยู่ที่มวยฝีมือเนาะจะเป็นการเดินหน้าลุยจอมบู้กันเลยสาดแข้งต่อยหมัดแหงสู้ดีอาวุธหนักแหงทุกๆดอกกันเลยนะเวทีมวยที่เคยชกมาหลายเวทีเนาะบ่ว่าจะเป็นศึกดอกเตอร์น็อตมวยไทย ศึกมวยดิวิชั่นไทย ศึกมวย ดีวีทีไทยรวมพลคนแปดริ้วเนาะแต่ก็จะมีศึกมวยมันบรรสุกซองที่สองเนาะแต่เคยชกอยู่ที่ศึกทอนำไทยลุมพินี ที โอ เค เกียรติเพชรศึกข้างมวยไทยเกียรติเพชรศึกรวมพลคนสมุยศึกทอนำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรศึกบันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี ศึกลิมซูเปอร์ไฟท์ศึกมวยไทยเกียรติเพชรศึกมวยไทยเจ็ดสีก็คือเพิ่นชกมาหลายเวทีเนาะก็คือสถิติการชกมันหกสิบไฟนะชกมาแล้วสิบสองรายการนะก็ถ้าติดตามว่าประสบการณ์จะช่วยได้ดีปานใดจะหลายประสบการณ์จะหลายก็ทางนั้นก้องโพไซอยู่พอตัวเนาะส่วนว่าผลงานของก้องโพไซเนาะเป็นนักมวยเป็นนักมวยลาวลุ่งสาวลาวอายุยี่สิบปีเท่านั้นนะที่ว่าเป็นนักมวยกำลังมาแฮงเพราะว่าผ่านมาแล้วหลายเวทีนะจนล่าสุดก็สามารถเป็นนักมวยลาวคนที่ห้าต่อจากทางนั้นลำน้ำโขงเพชรน้ำโขงสองพันลิ้นและก็เมืองลาวที่ว่าได้ก้าวมาชกในวันลุมพินีนะไฟทมิตรเพิ่นก็ชกเสียไปเสียคะแนนไปนะก่อนที่ว่าจะสร้างความมั่นใจโดยการเอาชนะคะแนนเป็นเอกสารเอาชนะทางด้านเทพหลวงสิทธิพระจารย์ดาวคว้าแชมป์มวยลาวไฟสองพันยี่สิบสี่ในหุ่นน้ำหนักห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมเมื่อเดือนพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมาก็คือจังหวะนี่เนี่ยเอามัดเข้าหน้าทางด้านเทพหลวงไปนะเฮ็ดให้ชนะคะแนนไปนะได้รับเงินรางวัลไปห้อยล้านกีบนะก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะในปีที่ผ่านมานะก็เงินรางวัลก็สูงซะเหลือเกินสำหรับแชมป์นะซึ่งว่าฮอบซีก็ม่วนเนาะเพิ่นก็เอาชนะน็อกคู่แข่งไปเนาะฮอบซีนะก็คือเอาชนะนอกทางด้านเพชรพันแท้คำไพชนะนะเฮ็ดให้ได้โบนัสแตกยี่สิบห้าล้านกีบไปนะก่อนที่ว่าจะเข้าหอบซิงเอาชนะคะแนนทางด้านเทพหลวงไปได้รับเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยล้านกีบนะก็คือมวยลาวไฟมันจะแข่งขันตั้งแต่รอบคัดเลือกเข้าไปนะตั้งแต่ต้นปีสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะและก็มาซิงอยู่ที่ท้ายปีสองพันยี่สิบสี่จนได้แชมป์ไปนะแชมป์ก็มีอยู่สามคนนะแชมป์มวยลาวไฟนะก็คือทางด้านน้องเบียร์แชมป์รุ่นห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมก้องโพไซแชมป์รุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมและก็น้องโอแชมป์หกสิบห้ากิโลกรัมเนาะในระยะที่ผ่านมานะอ่ะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ย่อๆและก็สิ่งที่น่าสนใจที่แอดเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะก่อนที่ว่าจะได้ชกกันในไวๆนี้เนาะซึ่งว่าเพิ่นจะมีการประกาศมื้อวันเวลาการชกและการถ่ายทอดสดต่างๆในไวๆนี้เนาะถ้าว่าหลังจากสั่งน้ำหนักเนาะมีการความเคลื่อนไหวอาจจะมีการอัปเดตให้ตื่มกันแล้วกันเนาะ